ว้าว ใครอยากได้ skin นี้บ้างฮะ วันนี้พี่ปักจะมาสอนวิธีการรับสกินฟรี Ultimate กันไปเลย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ ยังมีแจกไอเทมใหม่ล่าสุดฟรีกันไปเลยนะครับ แล้วในตอนนี้นะฮะ หลุด skin ใหม่ของ Dextra โคตรสวยและเซ็กซี่มากๆ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับ กิจกรรมใหม่ล่าสุดแจกทั้งสกินฟรีแล้วก็ฮีโร่ฟรี เป็นกิจกรรมอะไรกันนะก่อนที่จะไปดูเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และก็ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
มาดูที่วัฒนธรรมของช่อง Kilopond นะฮะหลายคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมฮะไอเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำที่มุมขวาล่างเนี่ยจะมีแพ็คคัมภีร์นักรบแห่งภูตอยู่ แต่แพ็คนี้เนี่ยก็จะมีทั้งราคา สิบ คูปองและก็ ยี่สิบห้า คูปอง ซึ่ง ยี่สิบห้า เนี่ยลดจาก ห้าสิบ คูปองก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาดูที่ ห้าสิบ คูปองเฮ้ยไม่ใช่ดิ ยี่สิบห้า คูปองกันก่อนนะครับถึง ยี่สิบห้า คูปองเนี่ยจะเป็นการเปิดเพื่อรับคัมภีร์ ห้า ชิ้นกันไปเลย นี่คือคัมภีร์แห่งภูตนะครับ ส่วนที่ สิบ คูปองเนี่ยก็จะเป็นการซื้อแต่ละ หนึ่ง คัมภีร์หนึ่งคัมภีร์ก็เท่ากับว่า สิบ คูปองร้อยคัมภีร์ก็ หนึ่งพัน คูปองแค่นั้นเอง ไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับ ถ้าเรากดมาที่ตัว skin บีดเดนเซอร์ของน้องแกล็กนะฮะ ตอนนี้เนี่ยน้องแกล็กลดราคาหรือว่าเหลือเพียงแค่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับ ซึ่งใครอยากซื้อเนี่ยก็สามารถกดซื้อกันได้เลยนะฮะในตอนนี้เนี่ยเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้นนะฮะที่ลดแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ซึ่งจากคัมภีร์เมื่อกี้นะครับให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมของวงเวทเวนอันเชิญนะฮะ เพียงเริ่มต้นแค่ สิบ คูปองเราก็จะลุ้นรับทั้งฮีโร่แล้วก็ skin ใช่ไหมฮะมีฮีโร่หรือเปล่า <laughs> ไม่มีฮะ <laughs> ลุ้นรับเพียงแค่ skin นะฮะ ถามว่า skin ไหนก็น่าลุ้นรับก็น่าจะเป็น skin นี่คริซี่คลาสสคิปเปอร์ไอ้นี่รู้สึกว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะ ก็น่าจะเป็นคริซี่ของไอ้วิกวิงเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นระดับวาเลอร์พาร์นะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็อีกหนึ่ง skin ก็คือริกเตอร์สเปซโรนินหรือว่าริกเตอร์สตาร์วอร์นั่นเองนะครับ skin นี้เนี่ยพี่ปักถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมีตัว bug ดาบใหญ่อะไรพวกเนี้ยหรือว่า bug อะไรเยอะบ่อยๆมากริกเตอร์ skin นี้เนี่ย กิจกรรมนะฮะจะอยู่ตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ภายในเดือนธันวาคมนี้ก่อนสิ้นปีเท่านั้น ส่วนอัตรา rate การออกก็เลื่อนลงมานะฮะ นี่มันจะมีด้วยนะฮะว่าพิเศษการันตีนะฮะ การันตี หนึ่ง เหรียญ skin นักรบภูตในทุกๆการเล่น ห้า ครั้ง ทุกๆการเล่น ห้า ครั้งยังไงก็คือกดที่มุมขวาล่างตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ไปสุ่มโดยใช้ยันนะฮะ เราก็จะได้เหรียญนักรบภูตนี้เนี่ยสุ่มออกมาแต่จะได้กี่เหรียญนะก็แล้วแต่ดวงนะครับ นี่ skin ถาวรเนี่ยโอกาสการออกสูงอยู่นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ามาที่หน้าแรกของรางวัลนะฮะใช้เหรียญทั้งหมดเนี่ยกี่เหรียญก็ตามที่เห็นในภาพนะฮะพี่ปักก็มีหลาย skin อยู่นะครับไม่น่าจะเล่นนะฮะแต่ถามว่าน่าเล่นไหมก็สเปคโรนิงใช้ ยี่สิบสี่ เหรียญก็ถามว่าคุ้มไหมก็ลองกันดูนะครับเปอร์เซ็นต์การออกก็ค่อนข้างโอเคอยู่ด้วยชูมือขึ้นมาหน่อยเลยฮะหรือคอมเมนต์มาหน่อยใครที่อยากได้ skin ultimate ของลอเรล skin นี้และ skin อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวพี่ปักจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะทางเพจ Garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการโพสต์ไว้นะฮะเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วหรือว่าก่อนจะเที่ยงคืนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะหรือว่าเร็วๆนี้แหละพี่ปักอัดคลิปตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆของวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะอ่าก็คือรุ่งเช้าสางนั่นแหละกิจกรรมใหม่สุดพิเศษชาว RoV มาพร้อมกับซันตานะฮะชิง skin ระดับ ultimate ไปเลย สิบ รางวัลกติกาง่ายๆฮะหนึ่งคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมเขียนคำอธิษฐานถึงซานต้าซึ่งโพสต์กิจกรรมถ้าพี่ปักสามารถทิ้งลิงก์ไว้ได้เนี่ยก็จะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแต่ถ้าลิงก์ไม่ได้เดี๋ยวพี่ปักจะทิ้งเพจของ Garena RoV Thailand เราสามารถไปกดได้นะฮะแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เขาอ่ะสองนะฮะให้เราระบุด้วยว่า skin ที่เราจะเลือกเนี่ย skin ultimate ที่อยากได้เนี่ยเป็น skin ไหนพร้อมกับ ยู ไอ ดี ของทุกคน ซึ่งวิธีการคัดลอก ยู ไอ ดี ก็ออกมาที่หน้าเริ่มต้นก่อนนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บอ่าออกมาหน้านี้อ่ามันจะมีมุมซ้ายบนใช่ไหมฮะตรงนี้ที่เมาส์ชี้อยู่กดไปเลยอ่ามาสู่หน้านี้นะฮะมันก็จะเป็น skin มุมขวาล่างตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่กดตรงนี้ปิ้งมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกตัว Open ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหลังจากคัดลอกเสร็จเรียบร้อยตามภาพเดิมต่อนะฮะสิบคอมเมนต์ที่โดนใจจะได้รับเลือกระดับ skin สูงสุด ultimate ที่เราเลือกไว้กิจกรรมจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม หรือว่าใช้เวลาแค่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม เท่านั้นนะฮะซึ่ง ยี่สิบสาม เนี่ยจะต้องก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีด้วยหรือว่าก่อนบ่ายโมงนั่นเองก็สามารถอ่านกติกาเพิ่มเติมได้นะฮะแล้วก็รางวัลต่างๆข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนว่าลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้แหละแต่อีกข้อความหรือว่ารูปถัดไปนี่คือกิจกรรมเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เขาเขียนเพิ่มเติมว่าของขวัญจากซานต้าเนี่ยขอพรซานต้าชิงระดับ skin เฉพาะ ultimate นะฮะก็คอมเมนต์ระบุด้วยว่า ultimate ตัวไหนอะไรแบบนี้แต่มันจะมีผู้ได้รับเลือกแบบเสริมด้วยนะครับคือตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงสิบเนี่ยก็จะได้รับ skin ฟรี ultimate ทุก skin ที่เราเลือกไปแต่ได้แค่ skin เดียวนะฮะ ultimate ทุกตัวเนี่ยเลือกเอาสักหนึ่งอ่ะเอออย่าเลือกเยอะต่อไปนะฮะอันดับที่สิบเอ็ดถึงอันดับสามสิบที่แบบคอมเมนต์โดนใจเนี่ยก็รับเอฟเฟกต์หิมะท่าวิ่งวาร์ปสังหารไปทั้งหมด เจ็ด วันไปฟรีๆแต่ไม่ถาวรซึ่ง เจ็ด วันก็จริงแต่สามารถขายปั๊มเหรียญทองซื้อฮีโร่ ยู เอ ในอนาคตได้ด้วยนะครับ ยู เอ เนี่ยก็ตามรูปนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวอย่างนะฮะเราสามารถโพสต์แบบนี้นะฮะคุณซันต้าคะอลิสอยากได้ปีกอยากได้นางฟ้าอยากได้ skin อยากให้กิจกรรมเหล่านั้นกลับมาพี่ปักแนะนำว่าอยากให้กิจกรรมกลับมาก็ดีนะฮะจะได้เอามาบินคู่กับ ดี วาย Great Lauriel หรือว่า skin ดี วาย Great Lauriel แล้วก็ Open ไอ ดี ก็ตามนั้นนะฮะอย่าลืมโพสต์ Open ไอ ดี กันด้วยนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นนะฮะจากคลิปเมื่อวานเนี่ยเราสามารถไปดูกันได้นะฮะ skin ใหม่เอฟเฟกอะไรอะไรฟรีๆฮีโร่ฟรีเนี่ยไปดูกันได้ ซึ่งพี่ปังเนี่ยก็ได้พูดไว้ถึงซึ่ง skin ใหม่ของน้อง Dextra ใช่ไหมฮะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปดูรูปหลุด skin ใหม่นะฮะทางเพจเพจนี้ได้ทำการโพสต์ว่า New Space Art Skin Dextra ในระดับ A ระดับ A เนี่ยแน่นอนฮะอยู่ใน Heroic หรือว่าไม่นั้นก็ Limited สีเขียวไม่มีเอฟเฟกต์แต่ต่อให้ไม่มีเอฟเฟกต์ถ้าเราดูจากรูปนี้นะฮะน้องเป็นเสือสาวที่สวยและเซ็กซี่มากๆถ้าเราซูมไปที่หน้าน้องนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีตุ้มหูที่เป็นสัญลักษณ์รูปบวกแหละฮะแล้วก็น้องนี่มีหูแบบหูเสือ และชุดของน้องเนี่ยเป็นออกแนวเสืออย่างแน่นอน แล้วหลายคนเนี่ยพี่ปังอยากให้เราคอมเมนต์เพิ่มเติมนะฮะฟังไหมฮะอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ว่าอยากให้ skin Dextra แจกฟรีคอมเมนต์ง่ายๆฮะ จี เอ็ม ครับแจก Dextra skin ใหม่ฟรีหน่อยคอมเมนต์มาแล้วช่วยแชร์คอมเมนต์นี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ปักส่งไปให้ จี เอ็ม ถ้าเขาเห็นเนี่ยพี่ปักว่ามีโอกาสจะแจกนะครับเพราะเขา จี เอ็ม ช่วงนี้ใจดีใกล้ปีใหม่แล้วไงไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับพี่ปักมีคลิปเสริมเพื่อยืนยันให้ดูนะฮะว่าเป็นในระดับ A บวกจริงๆและคลิปเสริมนี้เนี่ยเป็นทางลิงก์ทางเพจเดียวกันด้วยเขาได้ยืนยันอย่างชัดเจนนะฮะว่ารูปนี้เป็น skin ใหม่ของน้อง Dextra ชัวร์ๆพี่ปักเนี่ยไม่ได้เอามาพูดแบบโคมลอยหรือไม่ได้พูดเล่นนะครับเสียงวันนี้อาจจะแปลกๆเจ็บคอเพราะว่าเป็นทอนซิลอักเสบนั่นเองนะฮะขออภัยที่อ่าอาจจะมีการไอบ้างเด้อ <laughs> ไอคอกไอแคก I love you เลยละกันฮะ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะจากคลิปเมื่อวันก่อนเนี่ยที่พี่ปักบอกว่าแจก skin ฟรี Ultimate กิจกรรมเมื่อวันก่อนนะฮะไม่ใช่วันนี้มันมีการประกาศออกมาแล้วนะฮะทาง Garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการประกาศว่ารายชื่อผู้ที่ได้รับ skin เนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะฮะซึ่งขอแสดงความยินดีด้วยแต่ว่ามันก็จะมีการเขียนไว้นะฮะว่าผู้ได้รับเนี่ยจะต้องคอมเมนต์ Open ไอ ดี ของตัวเองหรือว่าคัดลอก Open ไอ ดี ของตัวเองเนี่ยใต้โพสต์นี้ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นซึ่งผู้ที่ได้รับเนี่ยก็จะต้องไปดูด้วยนะฮะรายชื่อเนี่ยมีชื่อกันบ้างใครบ้างก็สามารถไปดูในเพจได้ภาพถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการประกาศรายชื่อจาก special event ที่พี่ปักได้กล่าวไปโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักไปดูมาแล้วนะมีน้องคนหนึ่งนะฮะชื่อน้องต้นกล้าเนี่ยที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเราเนี่ยได้รับนะครับโดยฉะนั้นถ้าน้องเนี่ยฟังอยู่หรือว่าดูคลิปนี้เนี่ยก็ไปคอมเมนต์ได้นะฮะว่า Open ไอ ดี ตัวเองอะไรนะครับแค่นั้นเองนะอย่าลืมด้วยนะฮะไปรับกันด้วยเด้อ skin ฟรีเหล่านี้เนี่ย ทุกคนครับอยากได้ skin ซันต้าของนาตายาฟรีๆหรือเปล่าฮะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ปักมีวิธีการรับกันนะฮะแต่ฟังก่อนว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะฮะเป็นของเซิร์ฟเวียดนามโดยฉะนั้นเซิร์ฟไทยนำเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยพี่ปักก็ไม่รู้ด้วยฮะแต่ถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวียดนามเหมือนพี่ปักอยู่เนี่ยหรือว่าน้องๆหลายคนที่พี่ปักเนี่ยมั่นใจว่าเล่นนะฮะก็สามารถไปรับกันได้จากกิจกรรมนี้คือ Garena เหลียงควันโมบายได้ทำการโพสต์ว่าในวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง นี้นะฮะจะมีกิจกรรม Booyah Day เกิดขึ้น <laughs> เหมือน Free Fire เลย ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมส่งเสริมการดูไลฟ์สดเพียงแค่ สามสิบ นาทีเนี่ยเราก็จะได้รับกล่องรางวัลกันแล้วนะฮะกล่องรางวัลก็จากภาพถัดไปเลย ก็จะมีทั้งกล่อง skin กล่องฮีโร่หรือว่ากล่อง Booyah Day อะไรต่างๆ นานามากมายเลยนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะกิจกรรมนี้มีโอกาสที่จะเข้าไทยไหมมี แต่มีโอกาสน้อยนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยก็ลุ้นกันให้ จี เอ็ม เข้าไทยด้วยก็แล้วกันแต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไร เพราะเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นเอง ก็คือกิจกรรมจากภาพนี้เทพแห่งแสงองค์ใหม่กำลังจะจุติ ได้จุติขึ้นอีกแล้ว Sunlight of God <laughs> ซึ่งใครที่เป็นนกปีศาจเนี่ยซาตากำลังจะมาเปิดขายหรือว่าสุ่มเนี่ยพี่ปักไม่การันตีนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปีนี้นั่นเองนะครับ เตรียมเงินเตรียมคูปองกันไว้เลยพี่ปักน่าจะขายนะพี่ว่าไม่น่าจะแจกถ้าแจกนี่ก็ดีเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกคุณนะมันเป็นมนุษย์จุ่มปุ๋ยอะไร เพลงอะไรคอมเมนต์มาหน่อยที่แบบว่าของกว่าคนที่ชื่อสลันอะไรแบบพวกคุณมันคมตุ๋ยอะไรเป็นอาปลูกปุ๋ยเพลงแบบอนุรักษ์เกษตรเกษตรกรไทยดีนะฮะ ซึ่งจากภาพตัดไปนะฮะนี่คือประกาศการแจก skin ใหม่ของ RoV ซึ่งพี่ปักให้เราสังเกตมุมซ้ายบนนะฮะจะเป็น skin ใหม่ของน้องเบลดัมเป็นชุดน้ำแข็งเร็วๆนี้พี่ปักย้ำนะฮะว่าน่าจะวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนจะสิ้นปีนี้แหละเขาน่าจะเอาเบลดัมเข้ามาในเซิร์ฟไทยและทำการแจกแต่แจกเนี่ยเป็นกิจกรรมไหนหรือว่า login รับฟรีไหมเนี่ยพี่ปักก็ไม่แน่ใจนะฮะกดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดไว้เดี๋ยวพี่ปักจะมาแจ้งเตือนโดยไวเลยนะครับโดยฉะนั้นพี่ปักต้องขอบอกเลยนะฮะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยควรมารีบทำโดยด่วนอย่าลืมนะฮะกิจกรรมในการแจก skin ฟรี Ultimate เนี่ยมีจำกัดไม่พอโดยฉะนั้นมีย้ำนะฮะมีคนคอมเมนต์น้อยมากตอนนี้แล้วคนที่คอมเมนต์เนี่ยยังไม่ใส่ Open ไอ ดี ด้วยโดยฉะนั้นมีหลายคนที่ไม่รู้นะฮะไปทำไปคอมเมนต์ในเพจด่วนเลยถ้าพี่ปักทิ้งลิงก์ได้เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างแต่ถ้าทิ้งไม่ได้เดี๋ยวทิ้งชื่อเพจไว้แทนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยไอทาง YouTube เขาก็นึกว่ามันเป็นสแปมอ่ะมันเลยไม่ให้ทิ้งลิงก์นั่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะพูดข่าวเสริมนิดนึงนะฮะสำหรับนาคอสกิจกรรมใหม่ในการสุ่ม skin Miracle เนี่ยมีการการันตีด้วยใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็จะได้รับ skin อ่าตัวเขาเรียกอะไรว่า Moon Knight สาม skin นะฮะก็จะมีของน้องเอนโซของดีเรกแล้วก็อีกตัวเนี้ยพี่ปักจำไม่ได้ว่าของอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะพี่ปักพูดได้คำเดียวว่ามันคุ้มมากๆนะฮะต่อให้เราไม่ต้องลุ้นรับนาคอสในราคาแบบหลักพันคูปองเนี่ยหรือว่าดวงดีไปกว่านั้นเนี่ยเราก็สามารถรับตัว Moon Knight ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองไปได้เลยครับถือว่าถูกมากๆเพราะว่า Moon Knight เนี่ยปกตินะจะถ้าสุ่มนะฮะมันใช้คูปองเยอะกว่าห้าร้อยหรือว่าเยอะกว่าเจ็ดร้อยแน่นอนอ่ะมันเป็น skin ระดับพิเศษเนี่ยดูดิ limited สีส้มเลยอะทุกคนและใครสุ่ม skin นาคอส Miracle ในราคากี่คูปองก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้บอกก็เล่าเก้าสิบกันได้นะครับ อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์มาเยอะๆขอบคุณเมื่อวานที่น้องๆหลายคนคอมเมนต์มาน่ารักมากฮะอ๋อมันมีน้องคนนึงบอกว่าพี่ครับพ่อของผมเนี่ยป่วยเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรว่าโรคโควิดอ่ะอ่าแล้วก็ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลรักษาแล้วหนูเนี่ยเครียดมากอยากให้พี่ปักทำคลิปฮาฮาสนุกโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักอยากจะบอกว่าพี่ปัก <laughs> พี่ปักอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องเครียดไปนะฮะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมีโอกาสเป็นกันได้ก็จริงแต่มันยังมีโอกาสหายได้ด้วยโดยฉะนั้นสู้ๆนะฮะถ้าเราไปเครียดให้พ่อหรือว่าให้ครอบครัวได้เห็นเนี่ยกำลังใจเขาอาจจะหายไปโดยฉะนั้นพี่ปักก็เป็นกำลังใจให้อีกแรงนะครับเราอาจจะลดเวลาการเล่นเกมลงมาแล้วก็ดูแลพ่อแม่ให้มากขึ้นไปกว่าจากเดิมเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าลูกเนี่ยยังรักเขาอยู่นะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยพี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะฮะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็แจ้งเตือนไปทั้งหมดไว้ด้วยใครอยากจะถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอาจจะเอาไปทำ คิว แอนด์ เอ ได้ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ